สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจะขึ้นในบทที่ 9 ในเรื่องของการควบคุมและการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานขายนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เนี่ยเราจะต้องทราบสาระการเรียนรู้นะคะ ว่าสาระการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นในบทนี้เราจะต้องรู้ในเรื่องของการ control นักขายนะคะ หรือว่าการควบคุมพนักงานขายนั่นเอง แล้วก็ต้องดูว่าในการที่เราควบคุมนั้นเรามีวัตถุประสงค์อะไรที่เราจะควบคุม แล้วก็มีการประเมินผลพนักงานขาย มีขบวนการในการประเมินผลนะคะ ว่าพนักงานเนี่ยมีความรู้ความสามารถแค่ไหนนะคะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานขายนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ นักศึกษาต้องทราบก่อนว่า เวลาที่เราเป็นผู้บริหารการที่เราจะทำอะไรนั้น เราก็จะต้องมี PDCA ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะต้องเสกนะคะ หรือว่าในการที่เราจะต้องเช็ค เราจะต้อง control เพื่ออะไรนะคะ ก็เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยปฏิบัติงานไปตามวัตถุประสงค์ของเรา เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่าการควบคุมนักขาย นักขายหมายถึงใครก็คือพนักงานขายนั่นเอง เพราะฉะนั้นในการควบคุมก็หมายถึงว่าเวลาที่เราจะ ทำการ บริหารงานขาย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการควบคุมพนักงานขาย ซึ่งการควบคุมนั้นเราก็จะต้องดูว่ากิจกรรมต่างๆใน องค์กรของเรานั้น พนักงานขายได้ประพฤติปฏิบัตินะคะทำตรงตามวัตถุประสงค์ขององค์กรไหม เพื่อที่จะเขาจะได้ไปบรรลุตามเป้าหมายของกิจการ เพราะเราเคยพูดแล้วว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นไม่ได้หมายความว่าผู้บริหารเพียงฝ่ายเดียว แต่มันหมายถึงพนักงานขายก็เป็นตัวจักรที่สำคัญความสำเร็จของเราจะสำเร็จไม่สำเร็จนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารส่วนหนึ่งแล้วก็บุคลากรของเราอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการควบคุมพนักงานขายนะคะ ในการควบคุมนั้นเราจะควบคุมที่ไหนเขาบอกว่าอันแรกเลยนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะควบคุมนั้นนะคะ เราจะ ควบคุมนะคะ ในขณะที่พนักงานขายของเราเนี่ยออกไปทำงานสนามนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้เขาไปทำงานเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีพี่เลี้ยงก็คือคอยดูแลช่วยแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราสามารถที่จะประเมินผลให้พนักงานขายของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ วัตถุอันที่2นะคะ เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่พนักงานขาย เพราะบางครั้งพนักงานขายเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะตอบคำถามให้ลูกค้าได้ในกรณีของความรู้พิเศษ เช่นนะคะ อาจจะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับ นัก ผู้ที่มีความชำนาญโดยเฉพาะนะคะ อย่างเช่นวิศวกรนะคะ เช่นเราขายเครื่องทำขนมจีบหรือเครื่องทำซาลาเปา เพราะฉะนั้นถ้าพนักงานขายเนี่ยไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งในเรื่องของเครื่องจักรการกินไฟหรือว่าระบบของมัน คนที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุดก็คือวิศวกรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะให้วิศวกรมาเป็น คนตอบในสิ่งเหล่านี้นะคะ ต่อจากนั้นข้อที่3นะคะ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าพนักงานขายของเรานั้นเป็นคนที่ สามารถทำงานให้เราได้ไหมปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับไหมนะคะแล้วก็สามารถที่จะเป็นนักขายที่ดีได้ไหมมีปัญหาอะไรกับลูกค้าไหมนะคะต่อไปข้อที่4ทำให้พนักงานขายเนี่ยรู้สึกว่ามีขวัญแล้วก็กำลังใจนะคะที่มีขวัญและกำลังใจก็หมายความว่าผู้บริหารไม่ได้ปล่อยทิ้งขว้างบรรดาลูกน้องพร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเมื่อลูกน้องมีปัญหานะคะต่อไปข้อที่5นะคะทำให้ผู้บริหารเนี่ยทราบความเคลื่อนไหวของพนักงานว่าพนักงานเราเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติงานตามเป้าหมายของเราที่เราได้กำหนดไว้หรือว่าวางไว้หรือไม่นะคะต่อไปปัจจัยในการพิจารณาการกำหนดการควบคุมการขายนะคะซึ่งในการที่เราจะกำหนดการควบคุมการขายนั้นเราก็บอกอยู่แล้วว่าความสำเร็จของกิจการของเรานั้นนะคะมันขึ้นอยู่กับพนักงานขายเพราะฉะนั้นนะคะในกรณีที่เราเป็นธุรกิจ door to door หรือที่เราเรียกกันว่า direct sale นะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาดูว่าการที่เราจะขายแบบ door to door หรือ direct sale นั้นนะคะมันจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็น นะคะเพราะถ้าจำเป็นเราจำเป็นที่จะต้องมีการควบคุมนะคะว่าพนักงานขายของเราเนี่ยไปขายถึงบ้านเป็นยังไงแต่ในปัจจุบันนี้ในลักษณะของ direct sale door to door นั้นเราก็มีตัวที่เข้ามาทดแทนก็คือการขายออนไลน์เพราะนั้นการขายตามสื่อออนไลน์ก็เป็นวิธีที่ลูกค้ากำลังให้ความนิยมอยู่นะคะต่อไปในข้อที่2นะคะเป็นในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะการที่เราจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะที่พนักงานขายได้จ่ายออกไปนั้นมากหรือน้อยมันคุ้มกับรายรับที่ได้รับมาไหมนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะขนาดหรือว่าปริมาณของพนักงานขายมันมากหรือว่าน้อยเกินไป นะคะเพราะว่าถ้ามีมากเกินไปก็จะล้นงานแย่งกันขายแต่ถ้ามีน้อยเกินไปเราก็ไม่สามารถที่จะบริการนะคะลูกค้าได้อย่างทั่วถึงนะคะต่อจากนั้นผู้ควบคุมหรือผู้ที่ทำหน้าที่ในการควบคุมพนักงานขายหรือที่เราเรียกกันว่า supervisor นะคะซึ่งบางครั้งตามโรงงานหรือบางทีนักศึกษาเนี่ยมาบอกกับครูว่าต้องขออนุญาตซุปไอ้ที่เรียกนะคนไทยเรียกแบบว่าคิดว่าคำว่าซุปมันแปลว่าหัวหน้าผู้ควบคุมซึ่งจริงแล้วคำเต็มของมันก็คือ supervisor นะคะซึ่งจะเป็นผู้บังคับบัญชาเบื้องต้นหรือว่าเป็นการควบคุมพนักงานขายเบื้องต้นนะคะซึ่งนอกจากที่จะเป็น supervisor ในการควบคุมแล้วนะคะซึ่งผู้ที่จะควบคุมในระดับบริหารของเราขั้นบนสุดนะคะก็คือเป็นลักษณะของผู้จัดการ นะคะผู้จัดการการขายผู้จัดการสาขาหัวหน้าหน่วยหัวหน้าแผนกต่อมาถึงจะเป็นผู้ควบคุมการขายนะคะ ต่อไปในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ควบคุมการขายที่ดีเขาจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง นะคะคุณสมบัติของเขาก็คือ 1 สิ่งแรกเลยควรที่จะเป็นบุคคลที่มีอายุแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานนะคะเพื่อที่จะมาเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็สามารถที่จะแนะนำให้กับ บรรดาลูกน้องได้นะคะต่อจากนั้นต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์นะคะซึ่งการมีมนุษยสัมพันธ์นั้นเป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะในอาชีพขายเพราะฉะนั้นต้องยิ้มแย้มแจ่มใสต้องพร้อมที่จะคุยกับทุกคนได้นะคะต่อมาข้อที่3นะคะจะต้องมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะลักษณะของความเป็นผู้นำก็หมายถึงว่ากล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าตัดสินใจนอกจากนั้นแล้วก็มีเรื่องของบุคลิกภาพภายในและก็ภายนอกซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถ้าถามว่าพนักงานขายบุคลิกภาพเป็นสิ่งที่สำคัญไหมก็ตอบได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นสิ่งแรกนะคะ first impression ก็คือเป็นสิ่งแรกที่ทำให้คนเราเกิดความประทับใจหรือว่าไม่ประทับใจก็ในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะต่อจากนั้นนะคะคนที่เป็นหัวหน้าคนได้นั้นจะต้องมีเทคนิคในการดูแลลูกน้องนะคะแล้วก็สามารถที่จะ control ได้สามารถที่จะสั่งงานได้นะคะแล้วก็สามารถแก้ปัญหาให้กับลูกน้องต่อจากนั้นคนที่จะเป็นหัวหน้าได้นั้นจะต้องมีวุฒิภาวะนะคะแล้วก็มีไหวพริบคำว่าวุฒิภาวะก็คือต้องมีความเป็นผู้ใหญ่พอนะคะต้องมีคนที่มีความรับผิดชอบขยันคิดขยันทำแล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจนะคะแล้วก็พร้อมที่จะทำเพื่อองค์กรต่อจากนั้นต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะคะในการที่จะถ่ายทอดความรู้หรือว่าสามารถที่จะอบรมลูกน้องได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วยังจะต้องเป็นบุคคลที่ เข้าถึงปัญหาและความจำเป็นของกิจการนะคะซึ่งจะต้องสัมพันธ์ระหว่างลูกน้องกับกิจการนะคะเพราะบางครั้งลูกน้องกับกิจการของเราอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ลงกันแน่นอนลูกน้องต้องการ ได้รับรายรับที่มากแต่กิจการก็ต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะต่อจากนั้นประโยชน์และการควบคุมงานขายนะคะซึ่งประโยชน์และการควบคุมงานขายนั้นถ้าถามว่ามันมีประโยชน์อะไรต้องบอกเลยว่าประโยชน์มันนานาประการเลยเรามาดูประโยชน์ตัวแรกนะคะประโยชน์อันแรกก็คือทำให้พนักงานขายเนี่ยปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะเรามีการควบคุมไม่ให้เขาออกนอกลู่นอกทางนะคะต่อไปเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการขายลงนะคะเพราะว่าถ้าเราฝึกอบรมลูกน้องเราอย่างดีแล้วนะคะและยิ่งสมัยนี้มันมีวิธีการขายไม่ใช่ว่าเราจะต้อง walk in ไปหาลูกค้าอย่างเดียวเราอาจจะมีการขายทาง ออนไลน์ นะคะ มีส่งสินค้านั่นนู่นนี่เพราะนั้นนักศึกษาลองคิดดูว่าเดี๋ยวนี้บริษัทใหญ่ๆหรือร้านอาหาร ทั้งร้านใหญ่และร้านเล็กก็จำเป็นที่จะต้องใช้สื่อออนไลน์นะคะ เพราะสื่อออนไลน์ตอนนี้มันกำลังมาแรงและได้รับความนิยมมากที่สุดและคนเราก็เคยชินกับความสะดวกสบายนะคะ เมื่อครั้งที่เราเป็นโควิดร้านค้าปิดไม่ให้เราออกนอกบ้านเราก็จำเป็นที่จะต้องสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต นะคะ ต่อจากนั้น นะคะเรามาดูความหมายและวัตถุประสงค์ของการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานขายนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานขายนะคะเขาบอกว่า ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูว่า คนที่จะมาประเมินเรานั้นนะคะเขาจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง มีคุณสมบัติอะไรบ้าง ซึ่งอันที่หนึ่งเขาก็บอกว่า พนักงานขายที่ประสบความสำเร็จนั้นนะคะ มักจะเป็นคนที่มีประสบการณ์มาตั้งแต่ในอดีตนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ มีคนรู้จักมากมาย นะคะ หมายถึงว่าคำว่ารู้จักมากมายหมายถึงว่าต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีได้รับการยอมรับนะคะ ถึงจะมีลักษณะการเป็นผู้นำที่ดี เพราะฉะนั้นลักษณะของการเป็นผู้นำก็หมายถึงว่าจะต้องเป็นคนอย่างรู้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำพาลูกน้องไปในทิศทางที่ถูกต้อง ต่อไปมีทักษะและเทคนิคในการควบคุมดูแลบุคคลอื่น ตัวนี้ก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการคนนะคะ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะเจอปัญหาคนที่เป็นลูกน้องเราอายุ น้อยกว่า ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าอายุมากกว่าก็เริ่มมีปัญหา เพราะประเทศไทยเรานั้นเรายังมีการนับในเรื่องของ ความอะไรอาวุโส นะคะ เราไม่เหมือนกับฝรั่ง ฝรั่งที่จะเรียก Mister Missus แต่ว่าบ้านเรานั้นจะเรียกพี่ป้าน้าอานะคะ ต่อจากนั้น นะคะ นอกจากจะในเรื่องของการ อะไรล่ะ ในเรื่องของการที่เราจะต้องมีภาวะการเป็นผู้นำแล้ว นะคะ เรายังจะต้องมีเทคนิคในการดูแลคนอื่นแล้ว แล้วก็ต้องมีเชาวน์ปัญญา มีไหวพริบนะคะ นอกจากมีเชาวน์ปัญญาและไหวพริบนั้นก็ต้องเป็นคนที่สื่อสารได้เข้าใจและสามารถที่จะฝึกอบรมมอบหมายงานได้เป็นคนที่ช่างสังเกต เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่รู้จักการวางแผนนะคะ ต่อไป คนที่จะเป็นหัวหน้าได้ นะคะ หรือผู้ควบคุมงานขายได้นั้นจะต้องเป็นคนที่เข้าใจปัญหาและความจำเป็น และเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ ผ่อนสั้นผ่อนยาวนะคะ เพราะฉะนั้น ในบทนี้นะคะครูขอ จบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราต่อกันในคลิปหน้านะคะ ยังไงซะถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะส่งไลน์เข้ามาสอบถามครูได้นะคะพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็อย่าลืมว่าช่วงนี้มันก็ใกล้สอบแล้วเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ควรที่จะไปดูหนังสือนะคะแล้วก็เอางานต่างๆเนี่ย ขึ้นไปส่ง นะคะเพื่อที่จะได้มีคะแนนเก็บเวลาสอบจะได้ไม่มีปัญหาและเวลาที่เราทำแบบฝึกหัดเราก็ควรที่จะทำเองเพราะอย่างน้อยมันผ่านตาเราก็จะทำข้อสอบได้